ความสุขของผมนะ my goal ของผมเลย ได้ไปถ่ายทอดให้เด็กๆผมเชื่อว่าต้องดูแลตัวเราทำในสิ่งที่เราชอบสิ่งหนึ่งที่ผมปฏิบัติก็คืออย่าทำตัวให้แก่ ผมยัง old fashion อยู่
สวัสดีค่ะ พบกันกับแองจี้คนดีคนเดิมนะคะ เพิ่มเติมคือวันนี้มีความแบบ sport girl นิดนึงนะคะ แต่งตัวอย่างนี้เนาะในรายการกูรูวัยเก๋า วันนี้แองจี้นะคะ ก็พาทุกคนมาเจอกับกูรูท่านหนึ่งที่เคยเป็นอาจารย์อยู่ที่นี่ทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากูรูท่านนี้เป็นใครไปดูกันเร็ว สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับกูรูของเราแล้วนะคะ ก็มาสเตอร์ก็ทำงานแล้วก็เคยเป็นครูอยู่ที่นี่
ที่นี่ครับใช่ครับ
ตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
ตั้งแต่ปี 2521
อ๋อแล้วตอนนี้มาสเตอร์อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ตอนนี้มัน68ครับ
68แล้วนะจ๊ะกูรูวัยเก๋าของจริงนะจ๊ะ แล้วตอนนี้มาสเตอร์ทำงานอยู่ที่ไหนมั้ง
อยู่ที่อังกฤษครับผมทำอยู่ที่ของ Fox Hunt เป็นโครงการของ King Power นะครับแล้วก็ดูแลเด็ก Fox Hunt ทั้งหมด ที่ไปอยู่ที่ไปเรียนที่อังกฤษ
Fox Hunt นี่ก็คือเป็นของเลสเตอร์ซิตี้ใช่ไหมอ๋อ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แฟนบอลนี่ก็คือกรี๊ดนะจ๊ะว่าเบื้องหลังเด็กไทยของเราที่ไปอยู่ที่นู่นเนี่ยมีมาสเตอร์คณองพจน์เป็นเบื้องหลังอยู่นะคะ
ผมคอยดูแลเฉยๆผมจะคอยดูแลว่าวันนี้ก็เป็นไงซ้อมตั้งใจไหมมีข้อบกพร่อง
แล้วเราจุดเริ่มต้นของการที่จะเข้าไปเป็นโค้ชใน Fox Hunt นี่มาสเตอร์มีจุดเริ่มต้นยังไงมั้งคะ
ผมต้องเรียนตรงๆว่า คุณอภิเชษฐ์นะคุณอัยวัฒน์และทั้งครอบครัวเขานั่นแหละเขาให้โอกาสกับผมให้ผม ไปดูแลเด็กตั้งแต่เรายังไม่เริ่มโครงการเลย นะตอนนั้นเราก็ไปคัดตัวเด็กไปแต่ผมมาอยู่ตั้งแต่เริ่มคัดตัวเด็ก แล้วก็จนกระทั่งได้ไปชุด1ชุด2ชุด3ชุด4แล้วก็ชุด5และเดือนกันยาปีนี้เราก็จะเป็นชุดที่6แล้ว
แล้วอย่างนี้มาสเตอร์ก็เหมือนเป็นทั้งอาจารย์เป็นครอบครัวของเด็กๆที่ไป
ใช่ผมเป็นทั้งพ่อเป็นทั้งแม่เป็นทั้งพี่เป็นทั้งเพื่อน คอยแก้ปัญหาให้เขาทุกอย่าง
อ๋อ
อยู่ที่เลสเตอร์
แล้วมาสเตอร์อายุ68แล้วยังร่างกายแข็งแรงอย่างนี้อยู่มาสเตอร์มีเคล็ดลับอะไรในการดูแลสุขภาพไหมคะ
ก็ต้องดูแลต้องดูแลก็ต้องบอกว่า1เราทานอาหารครบ5หมู่หรือเปล่าเราพักผ่อนเพียงพอไหม3นะเราได้ออกกำลังกายสม่ำเสมอไหมมันทำให้เรานะสุดท้ายเนี่ยที่สำคัญที่สุดก็คือ เราได้ทำในสิ่งที่เราชอบ
แล้วมาสเตอร์อยู่ไทยทำอะไรมา
ผมก็มีโอกาสก็ ไปสอนที่นั่นที่นี่นะก็ 4-5 แห่งมาแล้วที่เราไปสอน ก็สิ่งหนึ่งนะฮะที่เราอยากฝากนักฟุตบอลทั้งหมดนะเราบอกแล้วว่าเราต้องการผลิตสุภาพบุรุษนะ ไปสู่สังคมเพราะเราเชื่อว่า ดีต้องดีทั้งในสนามและนอกสนามนะครับ
ยอดไปเลย
ตอนนั้นโครงการฟอกฮันเราต้องการที่จะ หาคนเข้าไปดูแลเด็ก นะไปเหมือนเป็นครูไปเป็นโค้ชฟุตบอลซึ่ง experience ทั้งหมดเนี่ยผมมีหมด ผมเคยเป็นนักฟุตบอลนะถ้วยกอนะเคยเล่นราชประชาเคยเล่นบอลกีฬามหาวิทยาลัยได้เหรียญทอง แล้วก็เป็นครูสอนอยู่ที่เซนกระเบียนด้วย experience ทั้งหมดเนี่ย ก็เลยมีโอกาสได้ไปทำคือจริงๆน่ะผมมาไปเป็นล่ามให้เด็ก ไปช่วยเด็กตอนที่เด็กไปฝึกสอนผมก็จะเข้าไปช่วย เติมให้เขาแต่ต้องบอกว่า ถ้าเราเติมให้เขาทุกวันตลอดเลยเนี่ยเด็กก็จะไม่แข็งแรงดังนั้นก็จะเข้าไปประมาณเดือนแรกแล้วก็ค่อยถอยมาถอยมาเพื่อให้เด็กเขาช่วยตัวเอง อย่าลืมนะครับว่าเด็กเขาไม่เคยเดินทางไปต่างประเทศมาเลยแล้ววันหนึ่งที่เขาจะต้องไปเปลี่ยนทั้งภาษาความเป็นอยู่การกินอยู่ทุกคนต้อง homesick แน่ ทุกคนต้องเครียดต้องคิดถึงทำยังไงเราจะเป็นเพื่อนไปแก้คุยทำให้เขาหายตรงนี้ให้ได้ เราอยากจะปั้นไอ้ดินตรงนี้ให้มันเป็นดาว อันนั้นผมว่าความสุขของผมนะ my goal ของผมเลย ได้ไปถ่ายทอดให้เด็กๆวันไหนเขาติดทีมชาติ แล้วผมได้ไปนั่งดูเขาเนี่ยนั่นคือความสุขของผมแล้ว ผมมีความสุขมาก มีความสุขมาก so happy แล้วผมสาบานมาแล้วนะครับผมจะทำไปจนกว่าผมจะทำไม่ไหว ทุกวันนี้ผมยังโชคดี ที่ผมก็ยังหาเรื่อง ไปออกกำลังกายไปเล่นกับพวกสตาฟจนกระทั่งด็อกเตอร์ที่สโมสรแล้วก็มาบอกเฮ้ย master you กินพวก ยาชูกำลังอะไรทั้งหลายป่ะผมไม่เคย แต่เขาสงสัยว่าทำไมผมยังเล่นได้เพราะว่าผมดูแลร่างกายนะอาหารพักผ่อนนะครับการออกกำลังกายมันจะช่วยให้เราทำในสิ่งที่เราชอบก่อน นะครับดูแลตัวเราเองอย่าลืมนะครับอย่าเอา feeling ของเมื่อ 20 ปีมาใช้กับตัวเองเพราะตอนนั้นเรายังหนุ่ม เราอยากจะทำอะไรก็ทำ วันนี้ต้องณบัด now now
วันนี้นะคะเราก็ได้มาอยู่กับมาสเตอร์ขนองพจน์เนอะเราก็ได้รู้อะไรเยอะแยะเกี่ยวกับเรื่องบอลนะคะแล้วก็คงจะถูกใจแฟนๆบอลหลาย ๆ คนนะคะ ที่ดูรายการของเราเนาะแล้วก็ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณมาสเตอร์มากๆนะคะที่
ยินดีครับยินดีครับ
สละเวลามาแล้วก็วันนี้นะคะ พวกเราก็เลยมีของจะมอบให้มาสเตอร์เล็กน้อยนะคะ เป็นใบประกาศนียบัตรจากกรมกิจการผู้สูงอายุเนาะซึ่งเป็นการแสดงว่ามาสเตอร์ขนองพจน์เนี่ยเป็นกูรูวัยเก๋าด้านสุขภาพของพวกเรานั่นเองนี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
นี่แชะ <laughs> ค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
ยินดีครับ
ถ้าชอบคลิปดีๆอย่างนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแองจี้และกูรูท่านต่อๆไปนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า EP หน้าเราจะพาไปพบกับกูรูท่านไหน และเดี๋ยวแองจี้จะพาไปฟัง tips and trick ดีๆกันด้วยนะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย
เทคนิคการหายใจแบบสมบูรณ์เพื่อคุณภาพการนอนที่ดีที่สุด โดยปกติแล้วนะคะ คนเราจะหายใจเข้าและออกในสัดส่วนที่เท่าๆกัน แต่เทคนิคการหายใจแบบสมบูรณ์ เป็นการหายใจออกให้นานกว่าหายใจเข้า ซึ่งจะทำให้ร่างกายของเราผ่อนคลายมากกว่า เนื่องจากเวลาที่เราหายใจเข้า ระบบประสาทซิมพาเทติกที่กระตุ้นให้เราตื่นตัวจะมีบทบาทเป็นหลัก แต่เวลาที่เราหายใจออก ระบบประสาทพาราซิมพาเทติกที่ทำให้เราผ่อนคลายจะขึ้นมาทำหน้าที่แทน โดยเทคนิคการหายใจแบบสมบูรณ์คือ 1. หายใจออกให้สุด 2. สูดลมหายใจเข้าทางจมูกให้รู้สึกลมเต็มที่ท้อง 3. กลั้นหายใจและขมิบก้นเล็กน้อย 4. หายใจออกทางปากให้นานกว่าหายใจเข้าประมาณ 2 เท่า จนรู้สึกเหมือนท้องแฟบจนเกือบติดแผ่นหลัง ทำแบบนี้ซ้ำ3รอบ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ซึ่งการหายใจแบบสมบูรณ์นี้จะทำให้คุณที่เหนื่อยล้ามาทั้งวันได้ผ่อนคลายและหลับได้ง่ายมากยิ่งขึ้น และทำให้เรามีคุณภาพการนอนหลับที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยล่ะค่ะ
กูรูวัยเก๋า